อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Rubikmai เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมา อ่าพูดถึงเจ้า Fidget Spinner นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ นี่หน้าตากล่องนะฮะ Fidget Spinner Work Class Home อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็กล่องก็อย่างนี้นะฮะ เท่ๆนะฮะ อันนี้ผมซื้อมาเป็นแบบเอ่อ เรียกว่าอะไรนะ เรืองแสงนะฮะ นะครับ การทำงานของมันนะฮะก็คือจะมี เอ่อลูกปืนสามอันนะฮะไว้ถ่วงน้ำหนักนะครับ ตรงกลางก็มีลูกปืนอีกอันนะ รู้สึกไว้หมุนครับ ก็เล่นครับ นี่ครับ ปั่นนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถนัด นะฮะ ปั่นครับ เฮ้ย ปั่นครับ ปกติต้องใช้สองมือปั่นเนี่ยมันจะทำได้แรงกว่านี้ครับ ปั่นมือเดียวนี่แบบฝึกอยู่นะครับ เนี่ยครับ พอเราปั่นมันก็จะหมุนๆอยู่ในมือแล้วครับ คือความรู้สึก ดูผ่านวิดีโออาจจะแบบอะไรวะ มันหนุกยังไงวะ ใช่ไหม คือก็บอกเลยว่า มันหนุกแน่นอนครับ เพราะว่า มันรู้สึกได้เหมือนกับเรากำลังเหวี่ยงอะไรสักอย่างอยู่ครับ เหวี่ยงลูกตุ้มนะฮะ มันแบบ นะ มัน feeling ดีอะ ส่วนตัวผมคิดว่าผมชอบกับ fidget cube นะ มันแบบเพลินอะ สามารถดูได้ แต่ fidget cube นี่ผมรู้สึกว่ามันได้แค่กดไปกดมานะครับ ผม ไม่รู้สึกว่าต้องเอาตามา มามองมันเลยนะฮะ อันนี้ผมเล่นไปเล่นมาผมต้องมองตลอดเวลาเลย ค่อนข้างเป็นของเล่นที่ เอ่อเผาเวลาให้ดีนะฮะ ถ้าถามว่าทำไมถึงเรียก fidget cube นะฮะ มันก็เป็นทำนองว่ามันของเล่นแบบ ไอ้พวกแบบอยู่มืออยู่ไม่สุขนะฮะ แบบต้องมานั่งเคาะโต๊ะกดปากกาเล่นนะฮะ หรือชอบกดสวิตช์ชอบอะไรนะข้างหนานะฮะ ก็เนี่ยครับ คือ fidget ทั้งหลายแหล่นะฮะ นะครับ ซาสปินก็เป็นประมาณนี้นะฮะ แต่ผมไม่ถ่ายเรืองแสงให้นะ เพราะตอนนี้มันเช้าแล้ว ก็ถ้าเป็น fidget ก็จะมีเป็น fidget cube อีกทีนะฮะ ยืมของใครก่อนสักคนหนึ่งแล้วกันนะฮะ นี่ครับ แกะได้ปะวะ มือเดียว แกะไม่ได้ เออ นะฮะ เป็น fidget cube นะฮะ ก็จะเป็นแบบ cube นี้นะฮะ เห็นไหม นะฮะ ก็คือความแตกต่างก็ประมาณนี้แหละฮะ เป็น cube กับ spinner นะ ก็ส่วนตัวคิดถ้าถามว่า ควรซื้อไหม ก็ตอบเลยว่าถ้าคุณบ้า พวก fidget ทั้งหลายแหล่นะ ก็แนะนำอันนี้เป็นของเล่นอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างสนุกเลยครับ อ้อ รู้เปล่ามันทำเป็นเบเบดด้วยนะ เนี่ย เสร็จปุ๊บนะ เห็นไหมมันวางอยู่ที่มันก็หมุนนะฮะ ปุ๊บปุ๊บ เสร็จปุ๊บเพื่อนก็ปั่นมาอีกอันแล้วก็ชนกัน เย้ นะฮะ จริงๆก็ไม่แนะนำให้เล่นอะไรอย่างนั้นนะฮะ แต่ก็ทำได้นะครับ ถ้าอยากเล่นก็เชิญเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดรับ pre-order ทางผ่านทาง Facebook นะครับ ลิงก์อยู่ข้างใต้นะครับ ก็ อืมอาจจะให้สั่งใต้ สั่งผ่าน inbox ไม่ก็คอมเมนต์ใต้โพสต์อะไรสักอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะว่าให้ทำอะไรนะฮะ น่าจะประกาศผ่าน Facebook นิพัฒน์เจริญพันธ์นะครับ ก็ เอ่อ แนะนำนะครับใคร inbox inbox มาทางผ่านทาง Facebook ส่วนตัวผมไป MaiMiles นะฮะ ก็ ไม่ไม่ค่อยอยากให้ inbox ทางนั้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามัน มันมันค่อนข้างแบ่งยากระหว่างแบบ คนที่เป็น ลูกค้ากับคนที่เป็นเพื่อนนะฮะ ก็ นะ ก็อยากให้ไป inbox ทางเพจหรือไม่ก็ ทาง Facebook นิพัฒน์เจริญพันธ์มากกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะจะครบสี่นาที รอก่อน รอก่อน สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ไปแล้วครับ บายครับ